เป็นยังไงบ้างคะน้องพีนะตอนนี้ไปเป็นออแพร์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกากี่เดือนแล้ว
มาตอนเดือนพฤศจิปีที่แล้วค่ะ ก็ธัน
อืมโอเค
นี้เดือนที่ 3เนาะกุมภาแล้ว
อ๋อโอเคประมาณ3เดือนแล้วนะคะ
ประมาณ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราเริ่มต้นกันที่ให้น้องพีนัทแนะนำตัวดีกว่าค่ะว่าตอนเนี้ยเรา ชื่ออะไรนะคะเป็น au pair อยู่ที่ไหนเนาะแล้วก็ จบจากที่ไหนนะคะค่ะ
ค่ะ ก็ชื่อพีนัทค่ะ ตอนนี้มาเป็นออแพร์อยู่ที่เมืองเรดมอนด์นะคะ รัฐวอชิงตัน วอชิงตันที่เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะไม่ใช่วอชิงตันดีซีนะวอชิงตัน
อืม เออ
state เดี๋ยวคนสนใจ <laughs> ว่าทำไมซีแอตเทิลอยู่ฝั่งนี้อ่ะ
ค่ะ อืม
แล้วก็ตอนนี้ก็คือดูแลน้องๆ2คนค่ะ
อา
น้องผู้ชาย กำลังจะ4ขวบและอีกคนหนึ่งกำลังจะ6 ขวบ
อืม
แล้วก็จบคณะจบสถาปัตย์มาค่ะ
ค่ะ
คืออาจจะฟังดูไม่ค่อยตรงเนาะมาทำเกี่ยวกับเด็กจบสถาปัตย์แต่ว่าตอนจบก็คือทำงานเป็นคุณครูค่ะ แล้วก็เป็นติวเตอร์มาตลอดเลย
ค่ะ
ตอนบินก็
อืม
26มินมินมิน
อ๋อหมิ่นๆพอดีใช่ไหม
มินมินเนาะเรามาตอน 26
อืมค่ะมาดูที่การเตรียมตัวบ้างเราใช้เวลาในการที่จะตัดสินใจสมัครเข้าร่วมโครงการ Au Pair นานไหมคะ
มันปัจเจกมากเลยมันเป็นคำถามที่แบบ individual สุดๆ แบบแต่ละคนก็จะมีคำตอบที่แตกต่าง
อืมๆๆใช่ๆ <coughs> ค่ะ
ของนะคือตอนที่เรีย
ทำไมถึงสนใจเข้าร่วมโครงการ Au Pair แล้วทำไมถึงเลือก Engenius
นจบอะมันเป็นโควิด
อืมค่ะ
แล้วโควิดอะทุกคนเรารู้สึกว่ามันต้องมีความรู้สึกของความแบบเฉาๆอะ เราก็เลยแบบ
อืม
คือตอนที่เรียนมหาลัยเคยไปเหมือนไป work ทีนึง แล้วเรารู้สึกว่าเราชอบความไปอยู่เมืองนอกในระยะ
ค่ะ
คือเวลาเราไปเที่ยวต่างประเทศอะ5วัน
ค่ะ
กลับไปเที่ยวต่างประเทศสักแบบ1เดือน2สัปดาห์มันไม่เหมือนกัน
ค่ะ
เหมือนการไปน้อยๆอะเราจะโฟกัสกับสถานที่ท่องเที่ยว แต่ถ้าสมมุติว่าเรายิ่งไปเยอะเท่าไหร่อะเราจะยิ่งเห็น วิถีชีวิตของคนมากขึ้นเท่านั้น เราเห็นระบบของเมือง
ใช่
แล้วเราก็จะ make friend ได้มากขึ้น ไป5วันอะหาเพื่อนยากมาก แต่ถ้าเริ่มไปแบบ2สัปดาห์ไปเดือนหนึ่งอะนั่นแหละคือจังหวะที่เราจะเริ่มมีเพื่อน มันจะเริ่มได้ทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นเนาะ
ค่ะ
เราก็เริ่มมองหา พวกโครงการที่จะทำให้เราอะมีประสบการณ์แบบนี้อีกทีนึง ใครถ้าเป็นสายหาเราก็จะรู้เลยเนาะว่ามันจะมี
อืม ค่ะ
work มี au pair มีแลกเปลี่ยนนู่นนี่นั่น
ค่ะ
แล้ว ตอนนั้นนัดทำงานเกี่ยวกับเด็กค่ะ ก็คือเป็นติวเตอร์มาตั้งแต่จบม.6
อืม
แล้วเรารู้สึกว่าเราอะมีประสบการณ์เรื่องของเด็กมา
อ๋อ
มันคลิกกับโปรแกรมนี้พอดี
อาค่ะใช่
เราก็เลยใช่ เราก็เลยเลือกว่าโอเค ตอนนี้เราเบนหัวมาแล้วนะ เราจะไปเป็นออแพร์นะ หลังจากที่เราเรียนจบ แล้วก็ เรียกว่าไงดี คือจังหวะของการเตรียมตัว ตอนนั้นเท่าที่คุยกับพี่ๆ คือเรื่องของชั่วโมงมันครบตั้งแต่ ตั้งแต่ตอนที่เราสมัครแล้วใช่ชั่วโมงอ่ะมันครบแล้วเพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่ได้มีปัญหาเรื่องของการเก็บชั่วโมงแต่ว่า
ก่อนสมัครแล้ว ค่ะ
ประเด็นคือคิดว่าหลายๆคนอ่ะเวลาเราจะ ไปโครงการอะไรแบบนี้ในขณะที่เราสมัครทำงานไปแล้วอ่ะเราจะประสบพบเจอกับเรื่องของการลาออก เนี่ยปัญหาของนะที่เจอตอนนั้นก็คือ ยากตรงลาออก ต้องรอเหมือนระยะนิดนึงว่าเรายังไม่สามารถแบบ1เดือนเราออกได้2เดือนเราออกได้มันก็เลยจะไปใช้เวลาตรงนั้นอะที่นาน อ่ะ
อืม
ใช่
ค่ะ
ตรงนั้นแต่ว่าถามว่าทำไมถึงเราตอนนี้เราได้คำตอบว่าเลือก
โอเค
au pair เพราะว่าเรามีประสบการณ์เนาะเรื่องของ
อาค่ะๆ
ทำไมถึงเลือก engenius ตอนนั้นน่ะที่พี่แป้งโกะเคยไปสัมภาษณ์ที่สนามบินเราเคยตอบไปว่าเว็บสวยแล้วเราตัด
อืมเออใช่ๆ
แล้วคนเอ้ยแบบเราติดตลกหรือเปล่าเอ้ยทำไมวะเลือกแบบเว็บสวยแล้วมันยังไงจริงๆอ่ะ
<coughs>
การที่เรามองว่าเราเลือกเว็บสวยมันดูตลกแต่ว่ามันมี detail นะการที่เราเลือกคนที่ใส่ใจแม้กระทั่งรูปแบบของกราฟหรือเว็บไซต์อ่ะมันทำให้คนรับสารนะมันเข้าใจง่าย
อืม ค่ะ
เราลองนึกภาพว่าถ้าเราไปเปิดเว็บอื่นเนี่ยเรามาเป็นพืชอ่ะเราจะหาข้อมูลเราจะหาอะไรเงี้ย
ค่ะ
มันยากแต่ถ้าสมมติเราเจอคนที่
ค่ะ
arrange ข้อมูลมาแล้วเรียบร้อยแล้วอ่ะเราเฮ้ย มันง่ายการง่ายอ่ะมันสื่อให้เราเห็นในหลายๆอย่างว่านอกจากเราจะได้รับข้อมูลง่ายมันแปลว่าเขาใส่ใจ แล้วเราสามารถหาข้อมูลนอกจากเราจะหาข้อมูลเองแล้วเราก็หาข้อมูลจากพี่ๆได้ด้วยมันคุยกันง่ายใช่
ค่ะ ค่ะคุยกันง่ายเข้าใจง่ายเนาะแล้วก็เหมือนแบบ first impression ไหมแบบพอเข้าไปในเว็บไซต์แล้วแบบเออแบบเออเว็บไซต์น่าสนใจอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ้าวมา first impression ใช่ เหมือนเราให้ข้อมูลกระชับ
อืม ค่ะ โอเคเลยนะคะต่อมาบ้างนะคะแล้วใช้เวลาออนไลน์นานแค่ไหนแล้วก็สัมภาษณ์วีซากี่รอบคะ ทำไมถึงเป็นบ้านนี้
ใช้เวลาออนไลน์ นึกไม่ออกอะเดี๋ยวนะ จำได้ว่าค่อนข้างที่จะนานอยู่เหมือนกันเพราะว่าคุยกับบ้านแรกออนไลน์อ๋อน่าจะออนไลน์เดือนออนไลน์เดือนสาม
ค่ะ
ออนไลน์เดือนสามแล้วก็สักประมาณ week หนึ่งเริ่มมีบ้านเข้ามาคุย
ค่ะ
แล้วก็เว้น รู้สึกว่าจะคุยกับบ้านนี้ค่อนข้างนานแต่ว่าสุดท้ายคุยไปเราไม่
อืม
match นะคุยไปเราไม่คลิกเท่าไหร่เราก็ ไป คุยกับบ้านเนี้ยสักประมาณน่าจะเดือนหกได้ใช้เวลาในการหาบ้านค่อนข้างนานเหมือนกัน
ค่ะ อืม อืม
เหมือนคุย
งั้นแสดงว่า งั้นแสดงว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ Au Pair คนไหนอะที่เขาออนไลน์นานๆน่ะมันต้องขึ้นด้วยหลายเหตุผลเนาะแบบอย่างเช่นมันต้องผ่านการคุยแบบหลายๆบ้านอะไรอย่างงี้ถูกไหม
จริงๆเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่แบบใครกำลังอยู่ในช่วง matching อ่ะอยากให้ฟังตรงนี้นิดนึงเพราะว่าเหมือนเวลาเราคุยกันว่า
ค่ะ
รอนานไหมคุยกี่บ้านอะไรอย่างเงี้ยคืออย่าไปโฟกัสว่า
อืม
เอ้ยอยู่มาตั้งนานแล้วอะยังไม่ได้เลยบ้านนี้ไม่คือให้เรามองเหมือนกับจริงๆอะการหา host อะมันเหมือนการปัด Tinder อยู่เหมือนกันนะ
เออ
มันเหมือน
ใช่มันคือความ match ความ
กัน คือมันว่าแบบ
match ความคลิกกันค่ะ
ใช่ความ match ความคิดกันมันไม่ใช่ว่าเจอแล้วก็เอาอันนี้คือไม่เลือกอ่ะอันนั้นไม่ได้แล้วมันต้องแบบ เจอแล้วเหมือนเวลาเราจะหาแฟนเราหา red flag ถูกปะเราหา red flag ว่าเฮ้ยคนเนี้ยไม่ work ไม่คุยอ่ะเพราะฉะนั้นอ่ะอย่าไปซีเรียสหูยต้องรีบมีแฟนคนเราไม่จำเป็นต้องรีบมีแฟนเหมือนกับที่เราไม่ต้องรีบมี
อืมๆ
host family เหมือนกันเราอยู่กับคนที่เป็น
ค่ะ
stranger ค่ะเราอยู่กับคนที่เป็น stranger แบบ เป็นปีเลยนะถ้าเรามองว่าเราไม่ rematch เราต้องการแบบการที่เราจะคบกับใครสักคนเราไม่อยากเลิกถูกไหมการที่เราอยู่กับ host family เราก็ไม่ได้อยาก rematch เหมือนกันเพราะฉะนั้นให้
ใช่ค่ะ
ใช้เวลากับตรงเนี้ย ไปเลย อย่าไปซีเรียสว่าโอ้โหยังไม่ได้โอ้ยยังไม่ match สักทีคุยกับบ้านนี้ก็ยังไม่นู่นไม่นี่อะไรเงี้ยอยากให้
อืม
ใช้เวลากับตรงเนี้ยมากๆแล้วก็เลือก คนที่เราคิดว่าเราจะอยู่กับเขาอ่ะเป็นปีจริงๆ
ค่ะ
ทั้งเรื่องของอายุเด็กเรื่องของสถานที่
อืม
เรื่องแบบเชื้อชาติอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างมีผลนะอยากให้แบบ
ค่ะ
คิดว่าตัวเองอ่ะอยากได้แบบไหนแล้วก็เลือกอย่ารีบมองว่าอย่ารีบให้เลือกอันที่เข้ากับตัวเองจริงๆดีกว่า
ค่ะ อืม
ของนัดค่อนข้างนานของนัดค่อนข้างนาน
โอ้ ค่ะอืมแล้วคราวนี้มาถึงตอนสัมภาษณ์วีซาบ้างเตรียมตัวยังไงคะ match ช่วงเดือนไหนนะเดือนเรา match ช่วงเดือนสิงหาไหมสิงหากรกฎา
ประมาณนั้นจำได้ว่าไปสัมภาษณ์วีซ่าเดือนกันยา
กรกฎาสิงหา อืมค่ะใช่เพราะว่าเดี๋ยวเราก็เดินแล้วเราก็ได้เดินทางช่วงเดือนพฤศจิกายน
เดือนกันยา ใช่ใช่ใช่
เราสัมภาษณ์รอบเดียวผ่านเลยไหมคะ
รอบเดียวผ่านเหมือนกันค่ะ
อ๋อแล้วเตรียมตัวนานไหมแล้วก็เจอคำถามอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะในการสัมภาษณ์วีซา
คำถามสำคัญเลยคือเราอะรู้จัก host ไหมเราโดนแน่ๆ host เป็นใครน้องอายุเท่าไหร่ ไปนี่ไปที่ไหนรู้หรือเปล่า <laughs> อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นคำถามประมาณนี้
ค่ะ
แล้วก็ ทำอาชีพอะไรมา แล้วก็ตอนที่เตรียมเนี่ยเตรียมเรื่องของ future plan ไปเหมือนกันว่ากลับมาแล้วจะทำอะไร
ค่ะ
มี การมองตัวเองไว้ยังไงบ้างประมาณนี้แต่ว่าวันนั้นผ่านไปค่อนข้างเร็วเขาไม่ได้ถาม <laughs> เหมือนเขามาถามเจาะแค่ว่าคุณเนี่ยทำอาชีพอะไรมาแล้วพอเราตอบไปว่าเป็นคุณครูแม่แล้วเขาก็ถามว่าครูที่สอนอ่ะคุณสอนเด็กอายุเท่าไหร่
อ๋อ
แล้วอายุเด็กที่เราสอนกับอายุน้องๆที่เรามาดูแลมัน
ค่ะ
แมทช์กันพอดี
อาโอเค
เขาก็เลยแบบโอเค